สำหรับปะเก็นชุดใหญ่นะครับใครที่อยากจะรู้ว่าอู่ชั้นนำส่วนใหญ่นะครับว่าเขาเลือกใช้ยี่ห้อไหนกันบ้างนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมานะครับเผยเคล็ดลับนะครับว่าปะเก็นชุดใหญ่ยี่ห้อที่เขาเลือกใช้นั้นมีเป็นยี่ห้อไหนบ้าง นะครับ แล้วที่สำคัญคือยี่ห้อเนี้ยผมก็ใช้เองด้วยซึ่งเราก็ลองใช้เองแล้วนะครับก็ดูแล้วว่าราคานะครับมันก็ไม่ ตึงมากจนเกินไปและคุณภาพมันก็ใช้ได้ด้วยนะครับแล้วมีบางคนถามมาว่าพี่ถ้าเกิด นอกจากรถรุ่นใหม่ๆแล้วยังมีแล้วรถรุ่นเก่าๆเนี่ยไอ้ยี่ห้อที่ผมกำลังจะบอกเนี่ย มันมีทำไหม นะครับก็คือมันจะมีแทบทุกรุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูว่า ถ้า รุ่นที่มันลึกๆเนี่ยมันมีรุ่นไหนบ้างนะครับพอดีมีของเข้ามาเราก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวไปดูเลยว่าไอ้ปะเก็นชุดใหญ่ที่อู่ชั้นนำส่วนใหญ่เลือกใช้เนี่ยเป็นยี่ห้อไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่คือปะเก็นชุดใหญ่นะครับแบบที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ยี่ห้อของเขาก็คือเป็นยี่ห้อวิตาไลนะครับนี่วิตาไลนะฮะอันนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูคือ เป็นในตระกูลโตโยต้านะครับเป็นตัวไมตี้เอ็กนะครับ 2L2 นะครับ นี่ครับผมแบบนี้นะฮะ ให้ดูก่อน โอเคตรงนี้คือปะเก็นฝาสูบมันนะครับปะเก็นฝาสูบเขาจะใส่ ข้างหลังมาให้นะครับแล้วดูนะครับมัน made in อะไรนะครับนี่ เยอรมนีนะครับนี่ ประมาณนี้ นะฮะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้ว่าเขาใช้อะไรแบบไหนกันก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับอะไรที่เรามีอยู่เราก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้เป็นสาระความรู้ ในการเลือกดูของได้อย่างถูกต้องแล้วก็ ประหยัดเงินแล้วก็ดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับปะเก็นชุดใหญ่ยี่ห้อวิทยาลัยมีทำแทบจะทุกรุ่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ